ทำอย่างไรคุณจึงจะมีชีวิตที่มีแต่ความรักได้อย่างแท้จริง หากพวกคุณปรารถนาที่จะยกระดับจิตให้สูงขึ้น เพื่อเคลื่อนเข้าไปอยู่ในมิติแห่งแสงสว่างแล้วล่ะก็ สิ่งที่พวกคุณต้องทำคือ พวกคุณจะต้องเริ่มใช้ชีวิตเยี่ยงผู้ปรารถนาในความรู้แจ้ง พวกคุณจะต้องเชื่อมั่นศรัทธาในเส้นทางที่จะนำไปสู่การเป็นผู้รู้แจ้ง พวกคุณจะต้องมีความตั้งใจที่จะทำอย่างจริงจัง ที่จะสามารถดึงดูดพลังงานระดับสูงกว่าเข้ามาสู่ตัวพวกคุณเองได้ ซึ่งจะทำให้พวกคุณมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น และเมื่อใดที่พวกคุณรู้ว่าเรื่องอะไรบ้างในชีวิตของพวกคุณที่จะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไข พวกคุณก็จะมุ่งความสนใจไปที่เรื่องนั้นๆ แล้วความสำเร็จก็เป็นอันคาดหวังได้ พวกคุณจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นดั่งแสงสว่าง และจะไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอีกต่อไป เพราะชีวิตของพวกคุณจะเป็นชีวิตที่มีแต่ความรักที่แท้จริงสำหรับทุกคนและทุกสรรพสิ่ง ช่วงเวลานี้จะยังคงมีพลังงานแห่งแสงสว่างสาดส่องลงมายังโลกเพื่อคอยให้ความช่วยเหลือพวกคุณอยู่ และเมื่อพวกคุณสามารถดึงดูดพลังงานเหล่านั้นเข้ามาสู่ตัวพวกคุณเองได้แล้ว ระดับความสั่นสะเทือนของพวกคุณก็จะยกระดับขึ้น ซึ่งก็จะดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนกว่าจะถึงจุดที่พลังงานระดับต่ำๆไม่สามารถแตะต้องพวกคุณได้อีกต่อไป เพราะมันจะถูกเปลี่ยนสภาพไปเป็นความรักทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีผู้คนนับล้านล้านคนแล้วที่ได้ยกจิตขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นไป ซึ่งพวกเขาก็กำลังนำพาผู้คนอื่นๆอีกมากมายให้ยกระดับตามไปด้วย เพราะชาวโลกย่อมได้รับอิทธิพลจากพลังงานรอบๆตัวของพวกเขาตลอดเวลาอยู่แล้ว และที่สำคัญโดยธรรมชาติแล้ว พลังงานที่อยู่ในระดับสูงจะมีความละเอียดลุ่มลึก ดังนั้นยิ่งระดับการสั่นสะเทือนของพวกคุณสูงขึ้นมากเท่าไหร่ พวกคุณก็จะรู้สึกได้ถึงพลังงานระดับที่ต่ำกว่ามากเท่านั้น เพราะมันจะทำให้พวกคุณรู้สึกได้ถึงความหยาบและความไม่น่ารื่นรมย์เอามากๆของพวกมัน ซึ่งจะทำให้พวกคุณมีปฏิกิริยาตอบโต้ในทุกๆที่ที่พวกคุณไป โดยเฉพาะที่ที่มีระดับพลังงานแตกต่างจากของพวกคุณมากๆ แต่หากพวกคุณได้เข้าไปอยู่ในที่ที่พลังงานไม่แตกต่างจากพวกคุณมากนัก พวกคุณก็อาจไม่รู้สึกอะไรเลยก็เป็นไปได้